ชอบมากค่ะกิจกรรมที่พี่แซมจัดนะคะ100 วัน 1000 โลทำให้เรามีวินัยแล้วก็สนุกในการวิ่งแล้วก็ร่วมกับเพื่อนๆด้วยค่ะ
ก็ทำให้มีมิตรภาพดีๆเกิดขึ้นในหมู่เพื่อนนักวิ่งได้เจอเพื่อนใหม่แล้วก็ได้มีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นค่ะ
ทำให้เรามีวินัยขึ้นนะคะ แล้วก็พี่แซมเขาก็แบบทุ่มเท ให้ทำตัดทั้งกิจกรรม แล้วก็ ทั้งถ่ายรูปให้ด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยทำให้แบบมันรู้สึกเป็นกิจกรรมที่ดีและ happy ค่ะ สุดท้ายก็จะมีรูปสวยๆกลับไปด้วย
ค่ะ แล้วก็พวกเราก็หุ่นดีกันขึ้นทุกคนเลย แล้วก็ได้เจอเพื่อนใหม่ๆเยอะค่ะ แล้วก็แบบมันสนุกอะค่ะ เป็นกิจกรรมที่ทำให้พวกเราวิ่งเยอะขึ้น <laughs> และสวยกันทุกคนเลยตอนนี้
ขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีค่ะ มัมนะคะ จากเพจ Girl Run Far ค่ะ วันนี้มาร่วมวิ่งกับคุณชัชชาตินะคะ แล้วก็ขอถือโอกาสนี้ขอบคุณพี่แซมนะคะ วันนี้ขอบคุณ 3 เรื่องเลยค่ะ ก็ขอบคุณที่ชวนเข้ามาในงานวันนี้ แล้วก็ได้วิ่งกับคุณชัชชาติแล้วก็เพื่อนๆอีกหลายคนเลยนะคะ 2 ก็คือกิจกรรม100วันพันโลที่จบไปแล้วนะคะ ที่มีการเลื่อนออกมาอยู่แล้วสุดท้ายเราก็ทำมันจนได้สำเร็จ แล้วก็สุดท้ายเลยวันนี้นะคะที่สวนรถไฟพี่แซมเอาทีมตากล้องโปรมาถ่ายรูป portrait ให้กับพวกเรานะคะ ก็ขอบคุณพี่แซมมากๆที่ส่งเสริมสุขภาพดีส่งเสริมการออกกำลังกายทั้งทำสถานที่ต่างๆ อุปกรณ์ให้เราออกกำลังกาย แล้วก็ชวนมาทำกิจกรรมดีๆ สนุกๆ แล้วก็ได้ภาพสวยๆกลับบ้านด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาวิ่งสวนรถไฟนะครับก็ต้องขอบคุณคุณแซมที่ช่วยกับกิจกรรมดีๆให้กับพวกเรานะครับ วันนี้มามีกิจกรรมถ่ายรูปนะครับ แล้วก็มีวิ่งทุกๆวันเสาร์กับปาร์ครันนะครับ ก็มีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับขอบคุณคุณแซมที่ช่วยให้เราได้มีกิจกรรมร่วมกัน และได้มีการออกกำลังกายนะครับ สุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณนะคะ
โชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับ
นี่ครับ เยี่ยมมากเลย
ขอบคุณมากที่นำพาทีมเรา มา ประสบความสำเร็จจนได้ที่หนึ่งเนี่ยถ้าไม่ได้สองคนนี้รวมทั้งพี่เอด้วยเนี่ย
นะครับ
ก็คงจะยากแหละผมบอกแล้วแอดมินเนี่ยได้ช่วยขับดันผลักดันแล้วก็ลากทั้งลากทั้งจูงทั้งกระตุ้นจนกระทั่งทีมของเราเนี่ยสามารถทำผลงานได้ดีเยี่ยมนะโดยไม่ โดยไม่คาดฝัน เพราะฉะนั้นเนี่ยขอขอบคุณนะครับ สำหรับพี่อุ๋ย น้องมนและก็พี่เอนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ทีมสวนรถไฟนะครับนี่กัปตันมนหัวหน้าทีมนะครับ ผมหนึ่งในแอดมินนะครับอุ๋ยนะครับ นะฮะก็รู้สึกยังไงดีใจ
ดีใจค่ะ
ดีใจกับสมาชิกในทีมด้วยนะครับ ที่เราทำสำเร็จแล้ว ได้ที่หนึ่ง นะครับ ในงานวิ่ง100 วันพันโลนะครับ 90,000 กว่า
90,000 กว่าเกือบแสน
เกือบแสนนะครับขาดนิดเดียวเกือบแสนเลยนะครับ นะฮะแล้วก็ขอบคุณสมาชิกในทีมทุกคนเลยที่ ขยันขันแข็งมีวินัย
ใช่ร่วมมือร่วมใจกันมาก
นะครับ 80 กว่าชีวิตในทีมนะครับ เราจบ 1,000 โลกันเนี่ยเกือบ 70 กว่าคนเนี่ย นะผมว่าเยอะมากเลย เกิน 80% 90% ที่เราจบ ความมีวินัยความขยันขันแข็ง เจอกันทุกวันเลย นะฮะ <laughs> แล้ววิ่งกันเยอะกันทุกวันสำเร็จครับ
สวัสดีค่ะ ทีมรวมพลคนการค่ะ วันนี้ขออนุญาตเป็นตัวแทนทีมรวมพลคนการนะคะ ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณทีมงานทุกๆท่านนะคะ ที่ให้เกียรติแล้วก็ มีส่วนร่วมในกิจกรรมดีๆ แบบนี้ ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมสวนรถไฟด้วยนะคะที่ได้รับรางวัลที่1ค่ะ ขอชื่นชมค่ะ และเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณคณะกรรมการผู้จัดทุกๆท่านค่ะที่มีเปิดโอกาสให้กับ นักวิ่งทุกๆคนนะคะ ที่ได้ร่วมกิจกรรมดีๆ แบบนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโอกาสหน้าคงจะมีกิจกรรมดีๆ อย่างนี้ตลอดไปค่ะนะคะกราบขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ทีมดังเกอร์ Runner เอ้ยดังเกอร์ Runner ครับเล่นมุกเล่นมุก วันนี้ดีใจครับได้มารับรางวัล รองชนะเลิศอันดับ 3 ก็คือเอ้ยอันดับ 2 ก็คือที่3ไปแหละ ของทีมสวนรถไฟที่จัดงานขึ้นมา ก็ดีใจครับเป็นกิจกรรมที่ดีเป็น virtual run ใช่ปะเป็น virtual run ก็100 วันพันโล100 วันพันโล ก็ขอขอบคุณทีมสวนรถไฟที่จัดกิจกรรมดีๆขึ้นมานะครับ ก็ทำให้สมาชิกได้ออกกำลังกายกันทั่วหน้าทั้งทั่วไทย ก็แค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ความรู้สึกของกิจกรรม100วันพันโลนะครับของผมก็ ขอเป็นตัวแทนในกลุ่มอีแต่แล้วกันนะครับ ก็สนุกมากเลยครับ วันนี้กลุ่มของพวกเราเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้รางวัลประเภททีมนะครับ ก็ได้รางวัลเป็นประเภทเดี่ยว ได้มาถึง2รางวัลนะครับ ก็มี ได้ที่1ด้วยนะครับ คนหนึ่งนะครับเป็นเบียร์นะครับ น้องเบียร์ของเรานี่เอง แล้วก็ที่3ก็จะเป็นพี่ปุ๊นะครับ
สุดยอด
สุดยอดมากเลยครับ ดีใจมากนะครับ วันนี้ก็ในโอกาสนี้ผมขอเป็นตัวแทนนะครับ กล่าวขอบคุณกิจกรรมนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่มีกิจกรรมนี้มานะครับ ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่สองค่ะ
ครับสำหรับโล่อันนี้เป็นรางวัลส่วนบุคคล นะครับ overall ระดับ 4 100 วันพันกิโลนะครับนี่คุณวิสารตันมันทอง
ซึ่งเป็นที่หนึ่งของรวมพลคนการค่ะนะคะ ก็ได้ 5,000 นิดๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นเกียรติประวัติของ ทีมรวมพลคนการค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เย้